ใจได้กลับบ้าน
เบื่อจริงเลยคุณรู้ทัน
เย้ป้ารออยู่ในรถแล้ว เหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่
ทุกคนนี่หรอ
พวกเราต้องถามโบมากกว่านั้น
สนุกไหม
มีแต่คนทักเรื่องเกง ผ่านเย็นๆเลยนะเดินผ่านแล้วบอกว่าเอากางเกงเด็กมาใส่ทำไม ครั้งหนึ่งไปถึง ไอรอนบอกว่าพี่โบ นี่เพิ่งไปจากบิ๊กซีไปเต้นแอโรบิกไป ครั้งหนึ่งเดินไปใครทักอุ้ยเพิ่งมาจากโลตัสไปเต้นแอโรบิกมาแต่ละคนบอกเป็นครูสอนแอโรบิกวันนี้ ซ้ำพี่โบคิดถึงจังเลย หายหน้าหายตาไปนานเลยนะคนเนี้ย
รู้จักเปล่ารู้จักเปล่า
โอ้ยแต่แบบมีคนทักเรื่องไอ้ปั๊มบอกอยากใส่
ว้ายอย่านะ
พี่โจไม่ใส่กางเกงอย่างเงี้ยเขาบอกใส่กางเกง3ชั้นเนี่ย
กิน
พี่เอ๋ไปเอาโรถเดี๋ยวลงมา
พูดเลยบอกว่า
พี่นุ้ย
อยู่นะ เดี๋ยวขอผมทรงใหม่นะใช้ไรกว่าเดิม
เสร็จแล้วมันก็เซ็ตไม่เป็นอีกอ่ะ
พรุ่งนี้มาบานแข่งของข้าว
ทำอะไรอย่างนี้เลยค่ะตลอด
เอาใหม่นะผมก็ใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
ขนมมาตั้งไว้นี่เลยไม่ให้กิน
เค้กส้มร้านนี้อร่อยทุกที
ก็จะเอาพัดไปสวนแต่ว่าพรุ่งนี้มาเผื่อร้อน
จะได้ไหนแล้วจ๊ะ
ที่จะให้เซ็นอยู่ไหนล่ะ
อยู่ข้างในถุงขนม
เซ็นให้พี่มุกนะกินให้น้องมิ้นอ่ะลูกสาว พี่มุกอ่ะแล้วก็พี่อ่าน เป็นลูกเหมือนกันนะ
ก็4 ใบก็ ใบละ2ครับ
เมื่อวานเรารูปไปลงที่บ้านมีรูปเดียว
ของน้องมิน2น้องมิน
ก็ลงคุณมีน้องก็เลยบอกอุ้ยทำไมพี่กีเลิกดึกจังเลยน้องอะตอมที่อยู่เชียงใหม่
อยู่กับน้อง
กินติดกินของแบบ
เอาหลังสอบดีกว่า
เอาหลังปีใหม่แบบขึ้นปีใหม่อีกปีนึงไม่ใช่เราเล่นแบบหลังแบบมันวันที่10 กว่าอะไรเงี้ย
สอบ
เอาว่าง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 
มันจะว่างเมื่อไหร่มันนั่งทำงานเอง
มาแล้วมาแล้ว
ค่อยๆบอกอีกรอบนึงตอนประมาณวันที่10 กว่า
เพราะมันลืม
วางก่อนก็ได้
ได้ได้ได้เอาพี่เอ๋มาแล้ว
รถ
เกือบไม่ทันวิ่งไปเอาไอ้นั่นมา
บาย
ป้าไม่สบายนะป้าพี่โบ
เมื่อวานเนี่ยเขาผอมนั่งคุยกันจะถามว่าเป็นไรหรือเปล่า
ไม่สบาย
ม้าก็ไม่สบาย
ปวดขาอยู่ป่ะเนี่ย กินเมื่อวานอะ
เป็นไรอ่ะ
วิ่งมา
ตีหนึ่งแล้ว
สอง
ตีสองแล้วรอแบบ20 นาที
เฮ้ยของเปิดหลังรถ
อ้าวน้องเป็นใครแล้ว เป็นกระจกอะ ไหนกันเลย
พรุ่งนี้
เอาเขาไม่ยอมด้วยนะ
ใครปอไม่ปอปอจะเอารูปนะเกณฑ์
วีนตัดผม
จะเอาปฏิทิน
สวยจังเลยตัดผม
อะไรนะ
สวยจังเลย
ก็มาสิ
น่ารักนะเราอ่ะ
ตลกเนอะตอนแรกที่ตัดมาแบบ
อุ้ยตัดผมใหม่
ว่าหน้าแบบว่าใช่เหรอจะบอกแล้วเนี่ยหน้าไทยขนาดนี้ หัวนี่เกาหลี
ต้องทำอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
เมาด้วยศิลปินและแม่กันเลยทีเดียว โดนแม่หมวยเมาไปแล้วกินอย่าเมาพี่นะ
ตอนแรกคิดว่าจะตัดสั้นแบบซอยเลยแต่ว่าคอมันยาว
แต่ตัดทรงเดียวกับพี่ปอ
เออแต่เนี่ยซอยแบบแม่แต่แบบ
ซอยแบบแม่
แต่ว่าคอมันยาวอะ
เปรี้ยวไปไหม
ไปเราไปนอนดีกว่า
อุ้ยกินไปนอน
กิน
เปิดเลย
ต้นเนี่ยเอ็ม
Good night
จะกลับบ้าน
อ๋ออ๋อ กลับด้วยกันเหรอ ก็ว่าไว้พี่ต้นไม่กลับสักที อันนี้เอง พี่ค่ะนี่เอง สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบาย ไปดีเนาะ
แม่สวัสดีค่ะแม่หยุดเมาหนูสัก2 ชั่วโมงหนูว่าเมื่อไหร่จะได้นะ แม่หัวเราะ
ไปนัดกับหนูมั้ง fitting อ่ะ fitting หนูอะ
ไปเดินแบบ ผมควรจะบอก
ว่าเมื่อไหร่อ่ะ
ไปคุยสองคน
ไม่อ้าวหนูกลับกับพี่น้อง
สวัสดีครับ
เบื้องหลังศิลปิน
จ้ะ
กิน
อะไรนะ
นี่ค่ะแม่จัดคอนมาให้ ใส่พร้อมกับ 3XL ใส่กันได้3คน ใหญ่อะไรตกเลยอะ สบายมันสบายแม่ แม่ค่ะค่ะ
พี่แล้วยังแกะ เนี่ยแล้วกินอันนี้เอง
โอ้โห
กินอ่ะ
เปิดแบบ
แล้วก็
อะไร
เดี๋ยว
เข้าไป
เฮ้ยเสื้ออยู่ไหน ไหนเสื้อ
โดนแม่ศิลปินเมา
ใจกับพี่หน่อย เอ้ยใจกับพี่น้อง มีผูอ่ะ
บาย
กินบายบาย
บาย
บาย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 จะลังให้โย
บายค่ะ